สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้อัลติสมือสองนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะ เต้เพชรยนต์นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอัลติสมือสองไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ ผมฝากกด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าช่องนี้นะจะมีอัลติสมือสองนะครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับอยู่กับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้สีดำด้วยนะฮะสีดำต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับสีดำเนี่ยนานๆทีนะฮะจะมีเข้ามาเนื่องจากว่ารถหน่วยงานนะครับที่ปลดระวางมาส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นสีบรอนซ์เนาะแล้วก็สีขาวกับสีดำเนี่ยจะมาในสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาสีดำอยู่ก็ หยิบมือถือขึ้นมานะครับโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับมาจับมาจองกันก่อนนะครับรถมีไม่ค่อยเยอะตอนนี้สีดำน่าจะเหลืออยู่แค่ ประมาณสองคันนะครับในห้าสิบคันมีสีดำอยู่แค่สองคันนะฮะใครหาสีดำอยู่ก็ต้องไวหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพาดู body รอบคันก่อนนะครับคันนี้ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้ว สีค่อนข้างฉ่ำเลยนะครับ สีฉ่ำๆบางๆเดิมๆแบบนี้นะฮะ อ่ะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะเมื่อสักครู่นี้โทรศัพท์เข้าอีกแล้วขออภัยจริงๆนะครับมันเลยตัดไปอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะฮะเมื่อกี้ผมแจ้งไปว่าจะพาดู body รอบคันเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับสีดำสวยๆนะไม่ค่อยมาบ่อยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปสีดำนี้ผมจะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับนานๆจะมาทีนะครับสำหรับคันนี้ก็ body รอบๆสวยมากนะฮะสีฉ่ำสีวาวเลยนะครับ สีดำแบบนี้ปกตินะครับรถสีดำนะ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยดูแลรักษานะครับร่องรอยขนแมวอะไรต่างๆนะครับ จะเห็นค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมที่เป็นสีแดงกับสีขาวเนี่ย ถ้าเป็นรถหน่วยงานนะครับ ที่ปลดระวางมาส่วนใหญ่จะเป็นรถระดับแบบผู้บริหารนิดนึงนะครับ ที่จะใช้เป็นสีดำกับสีขาวเนาะนะครับ ส่วนสีบรอนซ์เนี่ยก็จะเป็นทั่วไปเลยนะครับอ่า body รอบคันประมาณนี้นะครับ ทะเบียนก็ได้เลขนี้ไปเลยนะ แปดหกหกสาม นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลง detail กันเลยดีกว่าสำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าได้มาเป็นแบบ multi reflector นะครับ แล้วก็หลอดเป็นฮาโลเจนเนาะแล้วก็ตรงนี้นะท่านผู้ชมจะมีไฟ daytime running light มาให้เป็น แอล อี ดี สี่ เมตรแบบนี้นะครับ กลางวันก็สวยๆเลยนะครับ สว่างๆ ด้านหน้าดีไซน์นะครับ ก็เป็นตัว minor change นะครับ จะเป็นเส้นโครเมียมยาวๆแบบนี้นะฮะ หน้าธนู minor change ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อยางกันบ้างนะครับท่านผู้ชม ล้อนะให้มาเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะครับ สีดำปัดหน้าเงา แล้วก็ยางเนี่ยรัดมาเป็นตัวดันล็อก นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ รับรถไปก็เติมน้ำมันใช้งานอย่างเดียวนะครับ เบรก เบรกหน้าได้มาเป็นดิสเบรกคู่หน้าด้วยนะครับ จริงๆแล้วได้มาสี่ล้อเลยนะครับ ทั้งคู่หน้าและคู่หลัง อ่าเดี๋ยวพามาดูโครงสร้างด้านในสักนิดหนึ่งรอยแต้มยังอยู่นะท่านผู้ชม นะฮะแล้วก็รอยซิลิโคนอะไรต่างๆ โครงสร้างเดิมสวยงามมากคันนี้นะครับ ผมแจ้งราคาไปหรือยังเอ่ยเดี๋ยว ก่อนจะ ไปชมบอดี้ข้างๆ เดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อนเลยนะฮะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ คันนี้ เจ็ดพัน ต้นๆ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเครดิตดีนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับสำหรับสีดำคันนี้ เป็นรถมือเดียวนะท่านผู้ชม รถหน่วยงานปลดระวางมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผ่านการตรวจสภาพจากบริษัทนอกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ เพื่อเช็คประวัติรถนะครับ เช็ค เช็คว่าการตรวจสอบรถคันนี้เป็นยังไงนะครับ หลายจุดเลยนะครับ ที่มีการตรวจสอบไปสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจของท่านผู้ชมได้เลยนะครับ รถจอดอยู่ที่มีนบุรีนะ ซอยเสรีไทยซอย เจ็ดสิบ นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถ้าเกิดว่าเดินทางเข้ามาเนี่ยมาที่ซอย เจ็ดสิบ นะครับ วิ่งมาสุดซอยเลย แล้วก็มาถามหาผมเซลเต้นะครับ ได้เลย หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางมาดูคลิปผมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูบอดี้รอบคันถูกใจเมื่อไหร่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนะครับ มือเปิดประตูนะท่านผู้ชมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อาจจะมีร่องรอยตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะ แล้วก็เส้นโครเมียมตัดที่มือเปิดประตูแบบนี้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ สันเหลี่ยมคมของตัวรถท่านผู้ชมดูนะครับ สวยๆตรงๆนะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าปรับอัตโนมัตินะฮะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาที่ กระจกด้วยแบบนี้ นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู ฝั่งนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง นะครับ มือเปิดประตูฝั่งนี้จะมีตัว Smart Entry มาให้แบบนี้นะฮะท่านผู้ชม กุญแจเป็น keyless แล้วนะครับ ท่านผู้ชมแค่สอดมือเข้าไปนะครับ รถก็จะปลดรถปลดล็อกเลยนะครับสำหรับการล็อกรถเราก็แค่สัมผัสตรงนี้นะครับ รถก็จะล็อกทันทีนะครับ ถือว่าสะดวกสบายนะครับสำหรับการใช้งานมากๆนะฮะ ท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับคันนี้ฟิล์มนะมีการติดมาแค่ในส่วนของด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหน้าจะไม่ได้ติดมานะ น่าจะเป็นรถหน่วยงาน น่าจะเป็นประจำตำแหน่งของผู้บริหารนะครับ อาจจะใช้งานด้านหลังบ่อย ผู้บริหารจะนั่งด้านหลังเยอะนะครับ ก็เลยติดฟิล์มสีดำมาแค่ด้านหลังแบบนี้ ถ้าเกิด ท่านผู้ชมซื้อกับผมนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนฟิล์มให้นะครับ อยากได้ฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งมาได้เลย เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันสักนิดนึงดีกว่า นะครับสำหรับด้านท้าย สีดำสวยนะผมว่านะฮะตัดกับไฟท้ายสีแดงแบบนี้ค่อนข้างดูเด่นเลยนะครับ ในส่วนของโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะฮะ แล้วก็แบตโคโรล่าอัลติสนะครับ มีมาให้เดิมโรงงานแบบนี้ หนึ่งจุดหก จี ก็มีมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะท่านผู้ชมเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ สวยงามนะฮะ ตัดกับสีดำมากเลยนะครับ รถสีดำเนี่ยตัดกับทุกอย่างจริงๆนะฮะ เดี๋ยวดูช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายสักนิดหนึ่งนะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านท้าย ตรงนี้จริงๆจะมียางอะไหล่ให้ด้วยนะท่านผู้ชมคือมีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องมือแม่แรงอะไรต่างๆ ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ ให้ดูโครงสร้างก่อนนะฮะ รอยทางมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม อยู่ครบแบบนี้มั่นใจสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ รถไม่ได้มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ โครงสร้างสวยๆแบบนี้นะฮะมาดูหัวน็อตฝากระโปรงท้ายกัน นะครับ ดูได้เลย หัวน็อตแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่มีการงัดแงะแกะเกานะครับ หัวน็อตเดิมๆสวยๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะซิลิโคนนิ่มจิกเข้าแบบนี้เลย สีดำอาจจะมองยากนิดนึงนะท่านผู้ชม แต่รับประกันเลยเดิมแน่นอนแบบนี้นะครับ มาดูโครงสร้างด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับ รอยเชื่อมรอยต่ออะไรต่างๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้นะฮะสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบ อ่าด้านท้ายประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ไฟท้ายนะท่านผู้ชม แท้เดิมนะครับ ไทยโคยิโตะแบบนี้นะครับ จากโรงงานเลย ไฟท้ายไม่เคยเปลี่ยนมานะครับ เป็นเดิมจากโรงงาน มาดูในส่วนของกระจกหลังกันบ้างนะฮะ มีไล่ฝ้ามาให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เป็น แอล อี ดี แบบนี้ กระจกแท้เดิมนะครับ โตโยต้าแบบนี้ทุกบานเลย นี้นะ มีโลโก้ชัดเจนนะครับ สบายใจหายห่วง เดี๋ยวให้ดูหลังคาสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม หลังคาไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดสวยๆนะ สีฉ่ำๆแบบนี้นะฮะ ในส่วนของชิ้นยางด้านบนท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับ รถวิ่งมาแสนเก้าแต่สภาพชิ้นส่วนที่เป็นยางนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะฮะ รถไม่ค่อยได้จอดตากแดดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านในสักนิดหนึ่ง อ่าภายในเบาะให้มาเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้ นะครับเบาะหนังสีเบจแล้วก็เดินด้าย stitching สีขาวมานะครับ ตรงนี้ นะฮะสภาพเบาะค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ด้านหลังฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้มาให้สองตำแหน่ง แล้วก็ในส่วนของเป่าจิงโจ้นะครับ แน่น ๆ ตึงๆนะฮะ ไม่ได้มีหย่อนมีย้วยแต่อย่างใดนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้นะท่านผู้ชมที่ผมแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบทุกคลิปเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่ติดสีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรอยคีบของ robot นะครับ ในการคีบตัวถังไปจุ่มในบ่อสีนะฮะตรงนี้ก็เลยจะไม่ติดสี อันนี้คือเป็นโครงสร้างเดิมนะครับ ประมาณนี้นะฮะค่อนข้างสวยงามเลยเดี๋ยวผมให้ดูเสาบีกันบ้าง ใครมองหาสีดำอยู่นะมีมาไม่บ่อยนะ ผมแจ้งก่อนนะครับ ยังไงโทรมาพูดคุยปรึกษากันก่อนได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วผมเซลเต้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับ โทรมาพูดคุยกันก่อนได้ไม่ว่ากัน นะครับ อ่ะมาดูในส่วนของเสา A กันบ้างนะครับ เสา A นะก็สวยงามเช่นกันนะครับ คันนี้ประวัติศูนย์ด้วยนะท่านผู้ชมเพิ่งเข้าเช็คระยะมานะครับคันนี้ไม่ต้องห่วงเลย อ่ะเสา B นะครับหัวน็อต สวยๆแบบนี้ สบายใจครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์นะฮะรถเกรด A ทุกคันนะครับที่รับเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานครับอ่าดูได้เลยรถไม่มีตีลังกาไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวผมติดเครื่องเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นเนาะภายใน แต่ว่าเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับภาพรวม cockpit ด้านหน้าอะไรต่างๆ ค่อนข้างสวยงามสะอาดสะอ้านนะฮะแล้วก็สีเบจตัดกับสีดำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมติดเครื่องเลยนะครับท่านผู้ชม อ่า เลขไมล์นะที่ผมแจ้งไปนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นโลนะครับแล้วก็ดีไซน์ตัวเรือนไมล์นะครับเป็นสีฟ้าเรืองแสงแบบนี้นะครับ แผงประตูนะฮะตรงนี้จะเป็นแบบ soft ด้วยนะครับตรงนี้นุ่มๆนะเป็นแบบ soft นะครับแล้วก็ ตัวแผงประตูเนี่ยกระจกนะครับเป็นไฟฟ้าสี่บานแล้วก็ออโต้คนขับนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะท่านผู้ชม พับไฟฟ้าแล้วก็เป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะครับปรับเลนก็เป็นปรับเลนไฟฟ้าแล้วแล้วก็มี Engine Start Stop มาให้ตรงนี้ ดีไซน์พวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบสามก้านเนาะสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับพวงมาลัย แล้วก็สามารถควบคุมเพิ่มเสียงลดเสียงปรับวิทยุตรงนี้ได้เลย ในส่วนของวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ ซี ดี รองรับการเสียบ สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ยู เอส บี ตรงนี้แล้วก็ แอร์นะครับเป็นแบบมือหมุนสี่ระดับ ถัดลงมาด้านล่างนิดนึงตรงนี้มี power outlet มาให้นะครับเกียร์เป็นแบบขั้นบันได ตึ๊ดๆนะครับแล้วก็ฐานเกียร์ เป็นสีดำ piano black ใส่แก้วได้สองใบตรงนี้นะครับแล้วก็ ช่องเก็บของให้มาประมาณหนึ่งนะฮะในส่วนที่พักแขนเนี่ยก็ ให้มาเป็นหนังนะครับในส่วนของเบาะก็ยัง สภาพค่อนข้างสวยงามเลยนะครับสะอาดสะอ้านมากๆนะฮะแล้วก็ ไม่มีปริมีแตกมีขาดแต่อย่างใดนะครับตัวคอนโซลด้านหน้าท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับสวยงามสะอาดสะอ้านมากๆเพดงเพดานด้านบนก็สะอาดนะครับไม่มีรอยเจิมนะเป็นรถหน่วยงานนะครับจะไม่มีการเจิมอยู่แล้วนะครับกระจกแต่งหน้าไฟมีมาให้นะครับในฝั่งผู้โดยสารในส่วนของฝั่งคนขับนะครับตรงนี้มีมาให้เช่นกันไฟก็มีนะครับแล้วก็แอร์แบ็กนะท่านผู้ชมให้มาถึงเจ็ดลูกเลยนะครับมีม่านคู่หน้านะครับแอร์แบ็กแล้วก็เป็นแอร์แบ็กด้านหน้านี้สองลูกนะครับที่ขาอีกหนึ่งลูกนะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับมีม่านมาให้ด้วยสองตัวนะครับรวมเป็นแอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดลูกเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงได้เลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กเจ็ดลูกแล้วก็ระบบ เอ บี เอส มีมาให้ อ่านะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับหัวใจสำคัญของรถคันนี้รถวิ่งแสนเก้าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงประวัติศูนย์เครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับ อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู นะฮะรถหน่วยงานรถประวัติศูนย์นะครับมาดูได้เลยสภาพไม่เหมือนรถบ้านแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม ผมรับประกันเลย อ่ามาเลยครับเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะฮะสำหรับคันนี้ผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมฟังเสียงก่อนเลยนะครับว่า เครื่องเนี่ยเดิน smooth นะเดินนิ่งแบบนี้นะครับรถวิ่งแสนเก้าแต่ว่าการดูแลรักษานะครับค่อนข้างถึงเลยระบบ เอ บี เอส นะครับใช้งานได้ปกติ นะฮะในส่วนของลงของเหลวนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ามาตรฐานเลยนะฮะให้ดูคันหน้าด้วย ดูกลมๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมคันหน้าไล่เรียงมาเลย รถไม่มีโดนหนักมาแน่นอนนะครับรอยสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้นะฮะคันหน้าสวยๆ ดูกลมๆแบบนี้นะครับน็อตไฟหน้านะไม่เคยขันเลยนะครับไฟหน้าเดิม อ่ามาดูโครงสร้างด้านในกันสักนิดหนึ่ง นะฮะ หัวน็อตสวยๆแบบนี้นะครับฝาหน้าก็ไม่เคยแกะนะท่านผู้ชม เบ้าโช้คนะสวยๆแบบนี้ นะครับสบายใจหายห่วงได้นะครับดูแผ่นกันความร้อนนะครับสภาพค่อนข้างดีเลยสติกเกอร์มอกสติกเกอร์คำเตือนนะครับก็อยู่ครบแบบนี้อ่ามาดูซิลิโคนฝากระโปรงหน้า นิ่มๆจิกเข้าแบบนี้นะฝาเดิมแน่นอนนะฮะห้องเครื่องสวยงามนะครับสำหรับคันนี้ท่านใดสนใจนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นนะฮะยังไงโทรมาพูดคุยปรึกษาก่อนนะครับสีดำมีเข้ามาไม่ได้เยอะนะครับขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องของผมนะครับฝากกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะฮะหาอัลติสมือสองอยู่รับรองได้ไม่ผิดหวังแน่นอนมีสต็อกมากกว่าห้าสิบคันนะครับยังไงโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับยินดีมากๆที่จะโทรมาพูดคุยกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ